แม่อ้วนไหม
อ้วน
โอเคมาหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ วันนี้ซานี่จะมารีวิว
มาม่าหม้อไฟ
มาม่าหม้อไฟค่ะ อันนี้ของอะไรคะ ยี่ห้ออะไรเอ่ย แม่ดูสิ
พี่พิมพ์
พิมรี่พายเหรอ แม่อีพิมพ์นะคะ ตัวนี้เหนือนหนักมาก ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไอ้นี่เนาะ
ไฟ
ไม่ต้องใช้ไฟเลยอ่ะโอเค
มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ
มาเริ่มแกะกันเลยจ้า
อุ้ยหยิบผิด วันนี้
โอเค มาเริ่มตัดกันเลยค่ะ
ออกมาแล้วแล้วควันก็จะออกในรูตรงนี้
ค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ไม่ออก
มีแค่กรรไกรกับน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่าคือ
โอเค
<laughs>
อ่ะเปิดเลย โอ้เป็นเส้นอะไรนี่ทำไมเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ลูก
เส้น
ไม่รู้เลยเนาะ
เส้น เส้นก็เส้นนั่นแหละ
เป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็น อ๋อ
แล้วก็มีอะไรบ้าง
อันนี้เอ้า
มีผงเนาะ มีช้อน ทำไมมันเป็นสีแบบนี้
อันนี้ คือทำให้ควันขึ้นห้ามกินนะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลีทำยังไงนะ
อันนี้เอาไว้ข้างล่างค่ะลูก แกะออกแล้วเอาไว้ข้างล่างแล้วเอานี่วาง
ลีอันนี้เอาไว้ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
ระวังมือด้วยนะ
ครับ อันดับที่สอง
อย่าเพิ่ง เอานี่วางก่อน
เอาแล้วน้ำเหรอ
เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้ อ่ะ แกะพวกนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วยกออกก่อน เดี๋ยวค่อยเติมพร้อมกันน้ำอ่ะ แกะอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็ตัดอันนี้ออกเลยนะคะ ตัดยากมาก
มันเป็นเส้นยังไงไม่รู้เนาะ
แบบนิ่มๆอะไรเนี่ยผู้ชาย
เส้นเหมือนอะไร เดี๋ยว
จะตายนะคะ
หนูซื้ออะไรมาล่ะ
ชื่อชาบู
เออวันนั้นพี่ลิไม่ได้ซื้อสบู่ใช่ไหม เส้นอะไรเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากโหโตโลโลอะ ชอบสีมันกรอบ
แล้วก็เติมอ่ะเครื่องปรุงลงไปค่ะ
มันไม่นิ่มอ่ะ จัดตรง
เทลงไปเลยค่ะ
ทำให้หนู
แม่บีบให้เนาะ อุ้ย
เหมือนขี้เลยอ่ะ <laughs>
เป็นตาเผ็ดทะลุ
แมน พอแล้ว บีบ
อย่าไปเช็ดเสื้อ
ลืม พอแล้ว โอ้ใส่น้อยเกิน
มา แล้วเราก็ใส่อะไรลงไปใส่น้ำลูก เติมน้ำลงไป
มันเหม็นอันนี้ทำไมไม่ได้ใส่อะแม่
เออมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา
แกะออกมาใส่เลย
ตักดู คือเพื่อนซอส อีเหมือนอาหารแมวเลยอะ
<laughs>
อะไรวะ แม่พี่พิมพ์พี่พายให้อะไร
อืม
โอ้อันนี้จะไว้ไหน
ตำรับเสฉวน
ใครเขาเสชวนวะ
เป็นจะอ้วนใช่ปะ ฮะเติมน้ำ
ยกขึ้นสิ
วางไว้ก่อน
เอาแล้วนะคะเด็กๆ
อือหือกลิ่นเหมือนหมาละอะไรนะ ที่หนูกินนะขนมอะไรนะ
นาที
ล่าเถียว
พอหรือยังขึ้นแล้วนะคะมันขึ้นแล้ว อ้าวไม่เกิดอะไรขึ้น เอา เนี่ย
มันก็เริงร้อนนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวประมาณสัก5 นาทีค่อยมาดูนะคะ
ตัวร้อนนะ ยายแกะออกไปไกลๆไม่ต้องมาเล่นกัน